เตือนภัยออนไลน์มิจฉาชีพแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่โทรศัพท์มือถือค่ายดัง และแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับโทรศัพท์ที่โชว์หมายเลขโทรศัพท์ปกติ แจ้งว่าเป็นพนักงานโทรศัพท์โทรมาจากค่ายโทรศัพท์ค่ายหนึ่งที่มีชื่อ แถมสอบถามชื่อนามสกุลเราได้ถูกต้อง และแจ้งว่าเราได้เปิดหมายเลขโทรศัพท์ที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่นโรบินสันลำปางและหมายเลขนั้นได้ส่งข้อความไปชักชวนเล่นเว็บ การพนันออนไลน์ และดูสื่อลามกอนาจารมีความผิด เมื่อเราปฏิเสธ เจ้าที่จะสอบถามว่าเราได้ทำบัตรประชาชนหายหรือไม่ได้เคยส่งบัตรประชาชนไปช่องทางออนไลน์หรือไม่ และ แจ้งว่าให้เราติดต่อไป ยังตำรวจสภ.เมืองลำปางสถานที่เกิดเหตุ เพื่อแจ้งความและแสดงความบริสุทธิ์ใจโดยเจ้าที่โทรศัพท์ได้โอน สายไปยังเจ้าที่ตำรวจสภ.เมืองลำปาง เจ้าที่ตำรวจสภ.เมืองลำปาง ซึ่งแอบอ้างนั้นได้ให้เราแสดงความบริสุทธิ์ใจด้วยการขอแอดไลน์ ID ของเรา และจะหลอกลวงให้เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพื่อรีโมทโทรศัพท์มือถือของเราเพื่อโอนเงินไปยังบัญชีม้า หรือไม่ก็ให้เราโอนเงินเพื่อทำการตรวจสอบว่าเราไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับการกระทำความผิด เว็บพนันออนไลน์หรือชักชวนดูสื่อลามกอนาจาร
ถ้าอย่างนั้นทางเราก็ขอ อนุญาตสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผม
คือยังไงนะครับเล่าอีกทีเบอร์ผมโดนยังไงนะครับ
เพราะว่าเบอร์ที่เปิดภายใต้ชื่อของคุณนะครับ ได้มีการชักชวนบุคคลอื่นเล่นการพนัน และสื่อลามกอนาจารซึ่งเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายนะครับผม
ไปเปิดที่ AIS สาขาไหนนะครับ
ที่ศูนย์ AIS โรบินสันลำปางครับผม
วันไหนนะครับ
อะไรเหรอครับ
วันที่เท่าไหร่นะครับเมื่อกี้ที่บอกผมจดไม่ทันครับ
ครับผมวันที่ 19 ตุลาคม 2565 เวลา 14:30 น.ครับผม
แล้วยังไงต่อครับเบอร์นั้นไปทำอะไรครับ
ครับก็ว่าเบอร์นี้ได้มีการส่งข้อความชักชวนบุคคลอื่นเล่นการพนัน หรือ สื่อลามกอนาจารซึ่งเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายครับผม
อืมครับผมไม่ได้เปิดครับผมไม่ได้เปิดผมไม่ได้ไปแถวนั้นเลยครับ
ครับผมงั้นทางเราขอสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผม
ครับ
ครับไม่ทราบว่าก่อนหน้านี้คุณเคยทำบัตรประชาชนหายไหมครับ
ไม่มีนะครับ
ครับ หรือว่าคุณเคยถ่ายรูปบัตรประชาชนส่งผ่านทางออนไลน์ไหมครับ
ไม่ครับ
ถ้าคุณมั่นใจ ว่าคุณไม่ได้เป็นคนเปิดใช้งานเบอร์นั้นนะครับ ทางเราก็ อาจเป็นไปได้ว่านะครับ ข้อมูลของคุณเกิดการรั่วไหลจากช่องทางใดช่องทางหนึ่งหรืออาจจะมีบุคคลอื่นแอบอ้างปลอมแปลงเอกสารของคุณ ในการกระทำผิดกฎหมายครับผม
อ๋องั้นผมก็ไม่เกี่ยวแล้วใช่ไหมครับถูกไหมฮะ
ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ค่อนข้างอาจจะมีผลกระทบต่อตัวคุณนะครับ
ว่า
เพราะว่าหมายเลขโทรศัพท์ดังกล่าวนั้นนะครับได้มีการชักชวนบุคคลอื่นเล่นการพนันและสิ่งลามกอนาจาร
อืม
ครับ
ครับ
เพราะว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายทางเราขอแนะนำให้คุณเข้ามาแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนนะครับเพื่อปกป้องสิทธิส่วนประโยชน์และหลีกเลี่ยงการกระทำผิดกฎหมายนะครับผม
โอ้ได้ครับได้ครับไปที่ไหนครับ
ครับไม่ทราบว่าคุณพอจะสะดวกเข้ามาแจ้งความในสภ.เมืองลำปางไหมครับเพราะว่าเป็นสภ.พื้นที่เกิดเหตุครับผม
เกิดเหตุคือส่ง SMS ไปที่ลำปางเหรอครับ
ครับ เพราะว่าทางเราจะ สวัสดีครับ
ครับเพื่อคือเขาส่ง SMS ไปที่ลำปางเหรอครับ
เพราะว่าทางศูนย์บริการของเรานะครับ ต้องได้ไปรับรองหรือว่าเอกสารแจ้งความในสภ.เมืองลำปางภายใน2 ชั่วโมงนี้นะครับเพื่อที่จะได้หยุดตีการระงับสิทธิใช้เบอร์ที่ทำความผิดกฎหมายนะครับผม
อ๋อดีครับระงับไปเลยครับดีครับขอบคุณครับ
ครับไม่ทราบว่าคุณพอจะสะดวกเข้ามาแจ้งความในสภ.เมืองลำปางไหมครับ
ได้ครับแล้วไปถึงติดต่อใครอะครับ
เป็นสภ. พื้นที่เกิด ครับ
ไปถึงให้ติดต่อใครครับ
แล้วทางเราจะต่อสายของคุณไปยังสภ.เมืองลำปางให้นะครับเพราะว่า
อ้าว ก็บอกอยู่ลำปางใช่ไหมครับเดี๋ยวผมไปติดต่อใครได้ครับ
ครับ ก็ติดต่อหาเจ้าหน้าที่ครับผมเพราะว่าทางเราจะแจ้งเหตุระบบฉุกเฉินหรือการต่อสายของคุณไปยังสภ.เมืองลำปางในตอนนี้เลยนะครับ
ได้ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับและไม่ทราบว่าคุณพอจะสะดวกแจ้งความกับทางเจ้าหน้าที่ไหมครับเพราะว่าทางเราจะต่อสายของคุณครับผม
อ๋อได้ครับผมได้ครับ
ครับงั้นให้คุณจดเอาข้อมูลส่วนนี้ไปประกอบเป็นหลักฐานในการแจ้งความนะครับผม
ครับผมครับ
ครับผม ให้คุณจดเอาข้อมูลส่วนนี้ไปประกอบเป็นหลักฐานในการแจ้งความนะครับแล้วก็บอกกับทางเจ้าหน้าที่ครับผม
ครับ
ครับไม่ทราบว่าคุณพอจะมีกระดาษกับปากกานะครับเพื่อจะจดเอาข้อมูล
อ่า ครับผมหาอยู่ครับแป๊บนึงครับ เจอกระดาษปากกาแล้วครับพร้อมแล้วครับ
ครับ พร้อมจะจดเอาข้อมูลส่วนนี้แล้วนะครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ครับและให้คุณจดเอาข้อมูลจากนี้เลยนะครับ
ครับ
ครับ เบอร์ที่ใช้แอบอ้างนะครับ
ครับ
080
080ครับ
193 8352ครับผม
หนึ่งอะไรนะฮะ
193 8352ครับผม
1938352ครับผมครับ
ครับ วันที่ ลงทะเบียนครับผม
ครับ
ครับ 19 ตุลาคม 2565 เวลา 14:30 น.
ครับ
ครับ เปิดที่ศูนย์ AIS โรบินสันลำปางครับผม
AIS โรบินสันลำปางชั้นไหนครับ
ครับผม ครับ
โรบินสันลำปาง AIS เนี่ยชั้นไหนครับ ที่ศูนย์ AIS นะครับ
ชั้นไหน
ครับผม
ชั้นที่2ครับผม
ชั้นสองครับผมครับครับ
ครับ เบอร์นี้ได้มีการชวนบุคคลอื่น
ครับ
เบอร์นี้ได้มีการชักชวนบุคคลอื่นเล่นการพนันและสื่อลามกอนาจารครับผม
ครับ
ครับ หน่วยงานที่แจ้งครับผมศูนย์
ครับ
AIS ครับผม
หน่วยงานที่แจ้งอ๋อที่โทรมานี่เป็น AIS ใช่ไหมครับ
ครับ หน่วยงานที่แจ้งศูนย์ใหญ่ AIS ครับผม
อ๋อศูนย์ใหญ่ AIS ที่ไหนครับ
ที่ศูนย์ AIS โรบินสันลำปางนะครับผม
ไม่ใช่ ที่บอกว่าศูนย์ใหญ่ AIS นี่คือศูนย์อยู่ที่ไหนครับ
อยู่กรุงเทพครับผม
อ๋อครับผมครับครับจดแล้วครับครับว่าต่อเลยครับ
ครับ พนักงานที่แจ้งครับ ชื่อนายสมพงษ์นามสกุลสินใจครับผม
อ๋อครับผม แล้วผมต้องทำไงต่อครับ ฮัลโหลครับ จดครบหมดแล้วครับทำไงต่อครับ
ครับผม ครับ คุณได้จดเอาข้อมูลส่วนนี้ครบถ้วนแล้วนะครับ
ครับผม
ครับ รบกวนให้คุณทวนข้อมูลที่ทางเราให้คุณจดไปเมื่อสักครู่
ก็
แจ้งให้ทางเราทราบอีกหนึ่งรอบนะครับ
บอกว่าเบอร์ผมไปจดเบอร์ที่ศูนย์โรบินสันลำปางชั้นสองครับวันที่14 ธันวา ที่แจ้งนะครับแล้วก็บอกว่าเบอร์ผมอะเอาไปชักชวนส่งข้อความเล่นการพนันแล้วก็อะไรสื่อลามกอะไรอย่างเงี้ยครับ
14 ตุลาครับ
เออ14 ตุลาครับผม
ทวนใหม่ ทวนใหม่ก่อนนะครับ เบอร์ที่ใช้แอบอ้างครับผม
ครับ
เบอร์ที่ใช้แอบอ้างเป็นเบอร์อะไรครับผม
080ครับ1918315ครับ
0801938352ครับผม
อ๋อ1938352ครับ
ครับ แล้ววันที่ใช้เปิดเบอร์ครับผม ลงทะเบียนครับผม
14 ตุลาครับ
19 ตุลา
14หรือ19นะครับ
19 ตุลาคม พ.ศ. 2565ครับผม
19ตุลาคม2565ครับ
ครับเวลา
เวลาครับ
คุณได้จดเอาข้อมูลส่วนนี้หรือเปล่าครับผม
14:30 ครับ 14:30ครับ ผมตกใจมากเลยครับผมสั่นจนจำอะไรไม่ได้แล้วครับจดแล้วก็มือมันเขียนลายมือจนอ่านไม่ออกแล้วครับ14:30ครับ
ครับ ครับเปิดที่ศูนย์
เปิดศูนย์ลำปางครับชั้น2โรบินสันครับ
ครับ
ขอเบอร์ขอศูนย์ทวนเบอร์อีกรอบหน่อยครับ080193
8352
8352ครับจดถูกแล้วครับ
ครับ ตัวนี้ได้มีการชักชวน
แล้ว ครับ
บุคคลอื่น
ครับ
ครับ
ไป ครับผม
เล่นการพนันและสื่อลามกอนาจาร
ครับ
ครับผม หน่วยงานที่แจ้งครับไปเมื่อสักครู่แจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ ครับผมเพื่อให้ทางเจ้าหน้าที่เขาได้ตรวจสอบแล้วก็ประสานงานมาทางเราอีกหนึ่งรอบครับผม
อ๋อครับผมขอบคุณมากครับ
ครับถือสายเราสักครู่นะครับเดี๋ยวทางเราจะต่อสายของคุณไปยังสภ.เมืองลำปางให้นะครับผม ถือสายเราสักครู่นะครับ
ครับผม
ครับ
สวัสดีครับสถานีตำรวจเมืองลำปางรับแจ้งเหตุครับ
ครับขออนุญาตครับพอดีผม AIS เขาต่อสายมาให้อะครับ
ครับไม่ทราบต่อสายมาต้องการ อะไรครับ
พอดีเห็นเขาแจ้งว่าผมไปเปิดเบอร์โทรศัพท์ที่โรบินสันลำปางอะครับ แล้วก็ เบอร์นั้นน่ะส่งข้อความไปเหมือนชักชวนเล่นการพนันแล้วก็สื่อดูสื่อลามกอะไรอนาจารอะไรอะครับแต่ว่า ผมไม่ได้เปิดอะครับ
มีการเปิดเบอร์อยู่ที่ลำปางครับ
ใช่ครับ
ครับแล้วเขาเอาไปทำอะไรครับ
ไปส่งข้อความแบบชักชวนเล่นการพนันนะครับ แล้วก็ดูสื่อลามกอะไรอย่างเงี้ยครับ
เล่นการพนัน เว็บพนันหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันครับ ผมไม่ได้ส่งไงครับ ใช่ครับ น่าจะอย่างนั้นแหละครับ
เว็บพนันและสื่อลามกอนาจารนะครับ แล้วมีแอบอ้างทำอะไรอีกครับ
ก็มีเท่านี้ครับ
มีเท่านี้
แล้ว
ได้รับข้อมูลมาจากไหน
ไอ้โทษนะครับผมเรียนสายกับใครครับ
ตอนนี้นะครับคุณติดต่อเข้ามาที่สภ.เมืองลำปางนะผมผู้รับเรื่องก็คือ
ครับ
ร้อยตำรวจโทสืบสกุลขุนเพิ่มนะครับผู้รับเรื่องแจ้งความ
สืบ สืบสกุล อะไรนามสกุลอะไรนะครับ
ขุนเพิ่ม
คุณเพิ่มนะครับผมครับผม
แล้วคุณชื่ออะไรครับ
ครับพอดี แล้วตอนนี้ผมต้องทำยังไงมั่งครับพอดีเห็นเจ้าหน้าที่
ก็คือต้น
AIS เขาบอกเขาจะโอนสายมาที่สภ.ลำปางให้ว่าให้มาบอกว่าผมไม่ได้ทำอะครับ
ก็ คุณก็ลองเล่าเหตุการณ์ให้ร้อยเวรฟังดูว่ามันเกิดที่ไหนยังไงนะครับ
อ๋อก็คือได้รับ เนี่ยเบอร์062919อะไรนะครับ5207โทรมาหาผมอะครับ เมื่อเนี่ย10 กว่านาทีที่แล้วคุยกันยังไม่ได้วางสายเลยครับแล้วเขาก็บอกว่าผมเนี่ย ใช้เบอร์นี้ไหมเนี่ยโทรมาจาก AIS ส่วนกลางครับว่าผมไปเปิดเบอร์ที่โรบินสันลำปางนะเนี่ยเบอร์0801938352วันที่19ตุลา65เวลา บ่าย 2:30 นาทีอะครับว่าผมไปเปิดเบอร์อะแล้วก็ เบอร์ผมอะ มีส่วนเกี่ยวข้องกับการส่งข้อความไปชักชวนเล่นการพนัน แล้วก็ ดูไอ้เว็บโป๊อะครับ คราวนี้ผมก็บอก AIS ไปแล้วว่าแบบผมไม่ได้เปิดผมไม่ได้ไปเปิดที่นั่นเลยผมไม่ได้เปิดที่ลำปางเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แล้วเขาก็บอกว่าเอองั้นเดี๋ยวเขาจะส่งเรื่องมาให้ทางลำปางนะอะไรเงี้ยเขาก็โอนสายมาแล้วก็ มาผู้กองก็ สืบสกุลก็รับนี่แหละครับ ผมต้องผมแจ้งผู้กองได้เลยใช่ไหมครับว่าผมไม่ได้เปิด
เป็นการเล่าเรื่องราวเหตุการณ์ว่า
ครับผม
มีคนเอาข้อมูลของคุณไปใช้นะครับตามที่คุณเล่ามานะ
อ๋อครับผมครับครับขอบคุณครับแล้วไงต่อครับ
บริการที่ฟังมาในหน้า อาจจะเป็นเพราะข้อมูลส่วนตัวของคุณนั้นอาจจะมีการรั่วไหลในการทำธุรกรรมนะครับ
อืม ครับ
แล้ว การไปเปิดเบอร์ที่ลำปางมันก็ต้องใช้บัตรประชาชนนะครับ13หลักนะครับในการยืนยันตัวตนเพื่อทำการเปิดใช้เครือข่ายแล้ว บัตรประชาชนของคุณเนี่ยตกไปอยู่ที่ลำปางได้ยังไงพอจะ นึกออกไหมว่าเราเคยทำบัตรหายหรือเปล่าหรือว่าเอาบัตรประชาชนไปยื่นทำธุรกรรมอะไรที่ไหน มีไหม
ไม่นะครับผมไม่เคยทำบัตรหายนะครับแล้วก็ไม่เคย จำเท่าที่จำได้ก็ไม่เคยถ่ายรูปบัตรอะไรไปส่งที่ไหนเลยนะครับ เท่าที่จำได้นะครับแต่ผม ก็ไม่รู้ว่ายังไงครับ
ครับถ้าอย่างนั้น ทางร้อยเวรจะมีการ รับแจ้งความนะครับเพื่อลงตรวจสอบให้นะครับในการ รับแจ้งความนี้นะครับเจ้าตัวจะสะดวกเดินทางเข้ามาแจ้งความด้วยตัวเองไหมหรือว่าจะแจ้งความผ่านทางระบบสื่อสารออนไลน์
โอ้สื่อสาร สื่อสารออนไลน์นี่คือยังไงครับให้ผมทำไงบ้างครับ
ครับ ถ้าเจ้าตัวหากว่าอยู่ไกลไม่สะดวกเดินทางนะครับทางเรามีนโยบายในการรับแจ้งความผ่านทางระบบสื่อสารออนไลน์ ซึ่งขั้นตอนการแจ้งความนะครับผ่านทางระบบสื่อสารออนไลน์จะมีการบันทึกเสียง และจะมีการเปิดกล้องเพื่อทำการยืนยันตัวตนทั้งสองฝ่าย ว่ามีตัวตนอยู่จริงๆนะครับป้องกันไม่ให้มีการแจ้งความเท็จและคุณก็จะได้รู้ว่าร้อยเวรมีลักษณะเป็นหน้าตาเป็นอย่างไรบุคคลใดที่รับเรื่องให้กับคุณอยู่ นะครับ
อืมเออได้ครับได้ครับต้องทำยังไงบ้างครับ
ครับเบื้องต้นนะครับทางเราก็จะทำการเพิ่มไลน์นะครับของคุณเพื่อ ทำการเปิดกล้องคุยกันแล้วก็มีการสอบปากคำเบื้องต้นนะครับในการสอบปากคำนี้ทางเราจะมีการเสียงไว้เป็นหลักฐานทุกอย่างเพราะฉะนั้นนะครับในระหว่างที่พูดคุยบันทึกเสียงอยู่นี้นะครับจะห้ามไม่ให้มีเสียงแทรกซ้อนของ บุคคลที่3พูดแทรกเข้ามาในระหว่างที่ทำการบันทึกอยู่
อ๋อครับผมพอดีผมอยู่คนเดียวพอดีเลยครับไม่น่าจะมีใครมาอันนี้ได้ครับ แต่ว่า
ครับแล้ว
แล้วคราวนี้คือผมแจ้งเสร็จก็คือเรื่องของผมก็จบเลยใช่ไหมครับ
ถ้านัก ตอน ครับหลังจากที่ลงบันทึกประจำวันเสร็จแล้วนะครับทางเราก็ยังไม่รู้ว่าสิ่งที่คุณพูดหรือสิ่งที่คุณให้การนี้เป็นความจริงหรือไม่เพราะฉะนั้นทางเราก็ต้องนำเอาข้อมูลที่คุณให้การลงบันทึกประจำวันนี้ลงตรวจสอบนะครับตามคำให้การของคุณว่าเหตุเกิดอยู่ที่ไหนนะครับและ เมื่อไหร่วันที่เท่าไหร่ เป็นเบอร์อะไรที่เป็นเบอร์เราก็ต้องตรวจสอบตามพื้นที่นะครับ
อืมครับผมครับ